เกษตรอินทรีย์วิถีอีสานกับบ่าวก้องพนมไพร กับเรื่องราวการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในแนวทางการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์สู่ความยั่งยืน เดินตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ มื้อนี้บ่าวก้องพนมไพร พาพี่พาน้อง FC แฟนคลับมาเรียนรู้นะครับ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดปลูกมะละกอหรือว่าบักฮุ่งเป็นบักฮุ่งติ่ง หรือว่าภาษาทางราชการเขาว่าบักฮุ่งตัวผู้ บักฮุ่งตัวผู้นี่จะบ่ออกลูกเด้อครับ นี่จะเป็นลูก จะมีแต่ดอกนะครับ ดอกจะเป็นดอกช่อพุ่มงาม สวยงาม ปลูกไว้สวยงามได้อยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าคันปลูกได้แบบนี้แล้ว อย่าฟ้าวไปตัดถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนว่าตัดถิ่มโลดบ่มีประโยชน์ว่าซั่น เดี๋ยวบ่าวก้องพนมไพรจะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดบักฮุ่งติ่งหรือว่าบักฮุ่งตัวผู้ออกลูกนะครับ แบบใดออกลูกแบบใด ออกลูกแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแบบนี้ไปเลยบ่ หรือจะเอาแบบหน่วยนี้ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆในการเฮ็ดมะละกอบักฮุ่งตัวผู้นะครับ ให้เป็นมะละกอพันธุ์กะเทยนะครับ ที่บ่าวก้องได้นำเรียนไปแล้วนะ ก็คือขั้นตอนวิธีการคือบ่าวก้องพนมไพรนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเลยเนาะ แกล้งมะละกอ โดยการพิสูจน์ทดสอบจากคลิปผู้รู้หลายๆคลิปนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ทำการเอาตะปูเจาะทะลุไปสองดอกด้วยกันนะครับ ตะปูครับ ตะปูประมาณ ตะปูสองเรียว เฮ็ดตะปูอันใดก็ได้นะพี่น้อง เฮ็ดให้มันทะลุลำต้น เฮ็ดให้บักฮุ่งให้เขารู้สึกว่าเขาจะยืนต้นตายนะครับ หลังจากนั้นสังเกตเบิ่งประมาณเดือนกว่าๆ บักฮุ่งเริ่มจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ จากดอกดกๆนะครับ เบิ่งเอาเด้อ ดอกดกๆพี่น้อง ดอกดกๆครับ ก็เริ่มจะทิ้งดอกลง เริ่มจะติดผลนี่ครับ จากการทดสอบ ก็ถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับการแกล้งมะละกอให้เป็นมะละกอตัวผู้ให้เป็นมะละกอกระเทยนะครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตเบิ่งบ่าวก้องพนมไพรนี่ สังเกตเบิ่งนี่เริ่มจะมีการติดดอกอีกลูกสองลูกนะครับ เริ่มจะมีการติดดอกอีกเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ นี่ครับนี่ ติดลูก แต่ว่าลูกก็บ่ทันได้สมบูรณ์ปานใด กะถือว่าผลบททดสอบนี่ได้ผลนะครับ สำหรับการแกล้งมะละกอ จากมะละกอเพศผู้ เพราะว่ามะละกอเพศผู้เนี่ยส่วนมากเขาจะบ่มีลูก เขาจะมีแต่ดอกนะครับ ทำให้เป็นมะละกอกระเทย แล้วก็บ่าวก้องพนมไพรจะทำการปรุงดินให้ใหม่ นี่ครับ ปรุงดินแล้วก็ผสมดินปลูก ผสมดินคอกนะครับ ให้เพื่อที่จะสร้างแร่ธาตุสร้างอาหารให้มะละกอตัวนี้นะครับ นี่คือแนวทางการเฮ็ดเกษตรแบบต้องเรียนรู้ทดลองไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวก้องพนมไพรก็นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย การแกล้งมะละกอนะครับ จากมะละกอเพศผู้ให้เป็นมะละกอกระเทยมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเป็นแนวทางนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ วันนี้เก็บสาระความรู้เรื่องของการทำการเกษตร ก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ